คำถามประกันสังคมจากทางบ้านนะครับกรณีส่งประกันสังคมไม่ครบ15ปีนะครับแล้วออกจากงานนะครับมาก่อนนะจะคิดยังไงไปดูคําถามจริงกันครับในกรณีที่ส่งไม่ครบ15ปีแต่ออกจากงานมาก่อนจะคิดอย่างไรนะครับตอบได้เลยว่าในกรณีที่เรานะครับส่งประกันสังคมมาไม่ครบ15ปีนะครับแต่ส่งมาเรียกว่ามากกว่า1ปีเนี่ย นะครับคุณก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเป็นบำเหน็จนะครับชลาภาพแล้วซึ่งเงื่อนไขาการเกิดบำเหน็จฉลาภาพมีดังนี้นะครับบำเหน็จชลาภาพนะครับเงื่อนไขจ่ายเงินสมทบไม่ครบ180เดือนนะครับความเป็นผู้ประกันตนสิส้นสุดลงนะครับมีอายุครบ55ปีบริบูรณ์หรือเป็นผู้ทุพพลภาพหรือถึงแก่ความตายก็จะได้รับบำเหน็จฉลาภาพ ซึ่งบเาเหน็จชลาภาพจะได้รับเป็นเงินก้อนนั่นเองนะครับประโยชน์ทดแทนกรณีบํเาเหน็จชลาภาพนะครับกรณีที่มีการจ่ายเงินสมทบต่ำกว่า12เดือนให้จ่ายเงินบํเนาเหน็จชลาภาพมีจํานวนเท่ากับจํานวนเงินสมทบที่ผู้ประกันตนจ่ายเงินสมทบนะครับเพื่อการจ่ายประโยชน์ทดแทนในกรณีชาลาภาพแต่ถ้ามี แต่ถ้ากรณีที่มีการจ่ายเงินสมทบตั้งแต่12เดือนขึ้นไปนะครับให้จ่ายเงินบำเน็จชลาภาพมีจำนวนเท่ากับจำนวนเงินสมทบที่ผู้ประกันตนและนายจ้างจ่ายเงินสมทบนะครับเพื่อการจ่ายประโยชน์ทดแทนในกรณีชลาภาพพร้อมผลประโยชน์ตอบแทนตามที่สนักงานประกันสังคมประกาศกำหนดเอาไว้นะครับกรณีผู้รับเงินนะบำนาญชลาภาพถึงแก่ความตายนะครับภายใน60เดือนนะับ ตั้งแต่นับแต่เดือนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินบํานาญชราภาพนะครับให้จ่ายเงินบําเหน็จชราภาพจํานวนสิบเท่าของเงินบํานาญชราภาพรายเดือนที่ได้รับคราวสุดท้ายก่อนถึงแก่ความตายนั่นเองนะครับอ่าโทษทีนะครับอันนี้น่าจะปรับเป็นอ๋อสิบเท่าโอเคภายใน1 0 60เดือนนับแต่โอเคสิบเท่าอันนี้น่าจะเป็นบํานาญชราภาพนะครับแถมมาไม่เป็นไรเรามา พูดถึงเรื่องบําเหน็จกันต่อนะครับในกรณีที่ได้รับเป็นบําเหน็จนะครับนี่มีตัวอย่างอันนี้ตัวอย่างมาจากเว็บไซต์ประกันสังคมเลยนะครับกรณีที่จ่ายเงินสมทบชรา,าภาพไม่ถึง12เดือนจะได้รับเงินบ um ําเหน็จชราภาพจํานวนเท่ากับเงินสมทบท,บที่เราสมทบไปนะจะไม่ได้รับในส่วนของนายจ้างนะเรามาดูตัวอย่างกันบ้างนะครับผู้ประกันตนอายุ5 5ปีสิ้นสุดสภาพการเป็นลูกจ้างนะครับ28สพฤศจิกายน2547 ยื่นคำขอรับผลประโยชน์ทดแทนนะครับวันที่10ธันวาคม47เจ้าที่วินิจฉัยในวันเดียวกันโดยมีรายละเอียดนําส่งดังนี้นะครับจำนวนเงินสมทบนะครับนายจ้างผู้ประกันตนนะครับรวม29,600บาทนะครับอ่ะเรามาดูวิธีการคำนวณผลตอบแทนนี่อ้างอิงจากนี้เลยนะครับ1,700นะครับคูณ2.4%เนะครับเท่ากับผลตอบแทน4 0 8 3,100นะครับในปี43เนี่ยมีการสมทบ3,100นะครับก็เอา1,700มาบวก3,100เพราะว่าปีก่อนมันมีการสมทบนะมันก็ต้องบวกเพิ่มไปนะครับเท่ากับ4,800นะครับก็คูณ3.7นะคูณอัตรานะครับอัตราเงินสมทบนะครับอัตรา3.7 เท่ากับ1776นะครับ1776บาทในปีที่2544นะครับเงินสมทบ4,600นี่อ้างอิงจากตรงนี้นะครับ4,600บาทเอาเงินสมทบปีก่อนนะ4 8 0 0บวก4,600เท่ากับ9,400นะครับคูณ4.2%เนต์นะครับเท่ากับ394.8 นะปีสีนะครับสมทบนายจ้างผู้กันตน6,400นนะครับเอา9,400อ้างอิงจากปีก่อนๆน,นะครับ9ก่อน9,400บวก6,400เท่ากับ15,800คูณ4.3เท่ากับ679.4ปี46นะครับ8,200นะ15,800นะครับบวก8,200เท่ากับ24,000นะครับคูณ6.5 เท่ากับ1,560 2547บนะครับ5,600นะ24,000วก5,600เท่ากับ29,600ะครับคูณ2%นะแล้วก็คูณ11หาร12เพราะว่าสมเออเรียกว่าสมทบแค่11เดือนนะครับภายใน1ปีนะครับก็11หาร12 เท่ากับ542.67นะครับรวมผลตอบแทน3 3 9 5 2 7สนะครับเพราะฉะนั้นเงินนะครับบาเหน็จชราภาพและผลประโยชน์ทดแทนของผู้กันตนจะได้รับคือ32,995.27บาทนั่นเองนะครับ นี่คือเงินที่คุณจะได้รับนะครับสรุปง่ายๆนะครับถ้าส่งไม่ครบ15ปีนะครับได้เป็นบำเหน็จแน่นอนแต่แต่ไม่ได้ได้เลยนะครับต้องไปได้ช่วงอายุ55ปีหรือสิ้นสุดความเป็นเอ,อ่อสิ้นสุดความเป็นผู้กันตนนะครับเพราะฉะนั้นได้เป็นบำเหน็จก็เป็นเงินก้อนเลยนะครับเป็นเงินก้อนเดียวทั้งหมดเลยผลประโยชน์ที่คุณทำมานะครับ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะหายไปไหนไม่หายนะครับไม่ต้องกังวลนะไม่ได้บํานาญก็ต้องได้บําเหน็จนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอนนะครับใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอเดี๋ยวผมนะครับจะมาตอบคำถามให้กับทุกทุกท่านถ้าคำถามไหนเป็นประโยชน์นะครับกับคนอื่นๆน,นะผมก็จะขออนุญาต นำมาทำคลิปวิดีโอนะครับเพื่อให้คนอื่นๆได้รับรู้รับทราบร่วมกันด้วยนะครับจะได้เป็นประโยชน์ด้วยหลายท่านมีคำถามเดียวกันนะครับแต่ไม่กล้าถามคนอื่นถามให้แล้วนะครับแล้วก็ผมก็ตอบทุกๆท่านก็จะได้รับผลประโยชน์เดียวกันหากมีเรื่องราวที่อยากจะสอบถามแบบแน่ชัดเลยก็ลองโทรไปที่สำนักง,งานประกันสังคมนะครับ1 5 0 6 นะครับตลอด24ชั่วโมงเลยนะครับข้อมูลทั้งหมดเนี่ยผมก็มีการอ้างอิงมาจากเว็บไซต์ www.sso.go.th นะครับจากสหนักงานประกันสังคมนี่แหละนะครับเพื่อเอาข้อมูลนะครับที่เท็จจริงมาทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับเพื่อพูดคุยกับทุกท่านนะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ like, กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ